ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าบ้านส้มตำจากแรกๆเลยท่านผู้ชมคนเวลาที่มองบ้านส้มตำนะฮะ
ครับ
เริ่มสมัยก่อนเลยจริงๆเนี่ยก็ส้มตำส้มตำอีกแล้วก็นึกงั้นแต่ก็พอมันใหม่ก็ไปกินดูพอไปกินเสร็จเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ส้มตำเว้ย บ้านส้มตำมีอะไรมากกว่านั้นมีแนวคิดมีวิธีคิดมีอะไรมากมายก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจากเดิมทีเดียวมีสาขาเดียว
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้
10ละ
10 สาขาแล้ว
แล้วไม่ได้แบบว่าเป็นร้านเล็กๆนะ
ท่านผู้ชม ฮะ
ใน10สาขาเป็นร้านแบบ
บึ้มบึ้ม
บึ้มๆเลยครับ
โอ้ยเจ้าของเขารวยจัดท่านผู้ชมอย่าไปพูดถึงเลยผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกเจ้าของเขาประเทศชาติก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ ฮะไปอยู่ตามฝรั่งเศสอยู่ตามสวิสอยู่ตามอะไรใช่ไหม
โอ
เดินอ้ยู่แถวนั้นแล้วนี่กินอะไรเนี่ย
ไปดูงานไปดูอะไรฮะ
กินอะไรเนี่ยทำงานอยู่
ลำไร ลำไยอ่ะ
ลำไร <laughs> ลำไย พอพูดถึงลำไยมาท่านผู้ชมนี่เป็นเจ้าแรกเจ้าหนึ่งเลยนะ
โห
เป็นเจ้าแห่งน้ำลำไยฮะร้านนี้แล้วไปไว้ใจได้ฮะเพราะแกใส่ลำไยจนบางทีเนี่ยลูกค้าต้องบอกพอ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 โอ้โหแกไม่มีงกเลยไม่มีอะไรเลยแล้วเป็น
ไว้ใจได้เลยอ่ะ
signature เลยนะ
ใช่ครับ
เป็น signature
ทุกโต๊ะสั่งหมดเลยครับน้ำลำไยที่บ้านส้มตำเนี่ย
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
คุณจำไว้นะยิ่งมีคนกินมากเท่าไหร่วัตถุดิบมันก็จะดีขึ้นเท่านั้นและวัตถุดิบมันก็จะสดเสมอและวัตถุดิบที่ถูกส่งมามันก็จะถูกคัดสรรมาเพราะคนกินเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่มันยิ่งดี
พูดถูกครับพี่อ๋อรู้ไหมว่าทำไมทุกโต๊ะถึงสั่งน้ำลำไย
เพราะอะไร
เพราะเขาถามน้ำกระเจี๊ยบไม่มี น้ำตะไคร้ไม่มีมีแต่ลำไยจะกินไหม ทุกโต๊ะก็ต้องสั่งลำไย
คุณตอบเจ้าของตัวเองนะ
ท่านผู้ชมครับ
หยอกหยอก หนูหยอกหนูเป็นตลกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ่โอเคหนูเป็นตลกลืมไปอ๋อลืมไปท่านผู้ชมครับวันนี้บ้านส้มตำจะมาสอนยำขนมจีนปลาทูฟู
โธ
ครับ
ได้ยินไม่ผิดครับเคยได้ยินแต่ปลาดุกฟูใช่ไหมไม่ใช่อันนี้เป็นปลาทูฟูขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภาพรชูดวงจากร้านบ้านส้มตำครับ
พี่จิ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาเองเลยวันนี้มาเอง
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต๋อย
ยิ้มยืนนี่เหรอลูก
ค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านส้มตำแ
ครับ
ค่ะ
ต่เมนูนี้ที่คิดไม่ได้คิดเอง
ค่ะ
คนที่คิดใครรู้ไหม
ใครครับ
ลูกชาย
ค่ะ
ลูกชายยอดมากคนไหนอะ
คนเล็กค่ะที่เคยมาออกรายการ
คนเล็ก คนเล็กคนที่เคย
ลุงหนวดอะลุงหนวดของผมเนี่ยนะ
ค่ะไอ้เจ้าหนวด ใช่ค่ะ
คนเล็กคนวันนี้
มาไหมวันนี้มาไหมวันนี้มา
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ ได้มาแต่นี่ทีมงานทั้งหมดที่อยู่ที่นี่
สวัสดีกล้องหน่อยครับ
สวัสดีกล้องหน่อยครับทุกท่านครับผมนั่นสุดๆนั่นใครบ้างที่อยู่กันเจ้านี่เหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับทีมครับ
ไม่ใช่
ทีมงานค่ะค่ะ
ทีมงานของเรานะครับ ภูมิใจไหมพวกเราอยู่ร้านนี้ ถามจริงภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ภูมิใจกระบวนการเขาดีนะ
ครับผม
วิธีการคิดงานวิธีการทำอะไรก็ตามนะครับจริงๆเดิมเลยบ้านส้มตำที่มันเกิดมานี่มันเกิดมาอาหารอีสานล้วนๆว่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีสานล้วนเลยค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ย
เพราะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นอีสานที่พัฒนาแล้วค่ะ
นี่
ค่ะ
เห็นไหมพอทำเป็นมันก็จะมีฟิวชั่นมาได้
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีไอ้นู่นนี่มาใครคิดเรื่องน้ำลำไย
จริงๆ อันนี้เป็นของคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นคนคิดค่ะ
อ๋อเห็นไหม ท่านผู้ชมครับ นี่คือจิ๋มครับ
ค่ะ
ไม่เคยทำอะไรเองเลยครับ
<chuckles>
ไอ้นั่นแม่คิดไอ้นั่นลูกคิด
ทำ
ทำค่ะ
ไอ้นั่น
เขาทำพวกอาหารทั้งหมดที่เป็นรสชาติตั้งต้นของบ้านส้มตำคือ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๋มหมดเลย
อ๋อจริงเหรอจริง
ใช่
พี่จิ๋มหมดเลย
เปล่า
จริงค่ะ
อ้าวฉันนึกว่ามัวแต่อยู่ฝรั่งเศสอยู่อะไร
โอ้ยไม่พี่จิ๋มหมดเลย
โอ้ไม่เลยค่ะอยู่เมืองไทยค่ะอยู่เมืองไทยค่ะ
อ๋ออยู่เมืองไทยเนี่ยนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้สิ่งที่ลูกชายคิดเนี่ยคือยำขนมจีนปลาทูฟูมันจะแตกต่างไงมันจะเป็นยังไงเราดูพร้อมๆกันเลยจากบ้านส้มตำนี่สาขาไหน
ค่ะ นี่สาขาล่าสุดค่ะที่รังสิตค่ะ
อยู่รังสิตสาขารังสิตท่านผู้ชมดูดิโอ้โหอย่างที่อ้อพูดถูกเลยบ้านส้มตำไม่เคยเปิดอะไรเล็กๆเลยไม่
ค่ะ
ไม่เปิดเล็กเลย
เคยเลยฮะ
ค่ะ
มันใหญ่โตมโหฬารจริงนะฮะ
อันนี้ลูกชายค่ะ
นี่ลูกชายคนนั้นนะ
นี่ลุงหนวด
ใช่ค่ะเจ้า
คนที่คิดนะ
ของผม
หนวด
คนที่คิดตาหนวดของเราเนี่ยนะนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ เอานำปลาทูนะคะมาตำในครกให้ เนื้อปลาทูเนี่ยฟู ดีค่ะแล้วก็เอามาคลุกกับ เกล็ดขนมปังค่ะ
ครับดูนะฮะได้ปลาทูมาแล้วเอาเกล็ดขนมปัง
ไปคลุกค่ะ
คลุกกัน
ค่ะ
สัดส่วนพอๆกัน
สัดส่วนก็พอๆกันค่ะ
ครับผม
ค่ะเสร็จแล้วก็นำเนื้อปลาทูคลุกที่คลุกเนี่ยนะคะใส่ในน้ำมันที่เดือด
อ่า
ขนาดกลางนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ใส่เนื้อลงไป
อ่า
ระหว่างทอดเนี่ยก็ใช้ตะหลิวอะค่ะค่อยๆตะล่อมทำให้เป็นแพสวยงามค่ะ
ให้มันเป็นแพร แล้วดูมันสีเปลี่ยนเป็นอันใช้ได้
ใช่ค่ะแล้วก็ตักพักไว้
นี่
ค่ะ
ได้แล้วได้ปลาทูฟูไปแล้ว
ค่ะต่อไปเป็นน้ำยำนะคะก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะเคี่ยวแล้วก็มะนาว
มะพร้าวเคี่ยว ครับ
ค่ะน้ำปลาค่ะ
ครับ
ในสัดส่วนเท่ากันนะคะค่ะแล้วก็ใช้พริกหั่นฝอยค่ะโรยไปพริกแดงจินดาค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปได้ตามชอบนะคะ
พี่แดงจินดา ครับ ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็เอาน้ำยำเนี่ยมาคลุกกับเส้นขนมจีนค่ะ
ครับ
ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่ผักนะคะก็จะมีตัว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวหั่นฝอยนะคะแล้วก็หอมแดงค่ะแล้วก็
หอมแดง
ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทย
ครับ ครับ
ค่ะสัดส่วนเท่าๆกัน
อ่าฮะ
ค่ะคลุกกันให้เข้าเนื้อนะคะแล้วก็ตักขึ้นวาง เสิร์ฟพร้อมกับเดี๋ยวตัวปลาทูฟูที่เราทอดนะคะ วางไว้ข้างบนนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็โรยด้วย
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงค่ะทอดแล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ
ครับ
แล้วก็ผักชีลาวค่ะ
โอ้โหมันเข้ากันซะอย่างอะไรดี
ค่ะ ใช่ค่ะต้องลองชิมดูค่ะความแตกต่างของเราคือเนื้อของปลาทูฟูที่เราทำให้มันต่างกัน
และนี่คือยำขนมจีนปลาทูฟูครับ มันเด็ดจริงๆนะมันเห็นแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยทำไมเขาคิดถึงปลาทูขึ้นมาเขาเป็นคนชอบกินปลาทูหรือไง
คือ เราคิดกันว่าเราจะทำยำขนมจีนเนี่ยแหละค่ะแต่จะทำยังไงให้มันต่างจากคนอื่นเพราะที่อื่นเขาก็จะใส่หมูใส่หมูยอธรรมดา
อ๋อ อ่าฮะ
ก็มานึกถึงตัวปลาทูเพราะเรา ตอนนั้นที่เราเปิดขายครั้งแรกเนี่ยเราทำตอนหน้าฤดูหนาว
อ่า อ่า
ซึ่งเป็นช่วงที่ปลาทูเนี่ยเนื้อจะ
มัน
มันอร่อยอืมอืมอืม
อร่อยที่สุดค่ะ ก็เลยเอามาลองทดลองทำดู
อืมอืม
ก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาที่ดี
อืม
ลูกค้าชอบค่ะ
ก็เลยเป็นปลาทูฟูปลาทูฟู
ใช่ค่ะค่ะ
น้ำยำทั้งหมดสัดส่วนที่บอกเมื่อสักครู่นี้คุณจิ๋มบอกละเอียดมากท่านผู้ชมดูตามนั้นได้เลยทำอย่างนั้นได้เลยเพราะวิธีการพอคนมันเป็นแม่ครัวก็จะพูดจาอะไรเข้าใจง่ายแล้วก็รู้เรื่องปลาทูนี่สั่งมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ แม่กลองเลยค่ะ
สั่งมาเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาทำร้านอาหารพวกนี้ท่านผู้ชมมันพอทำเยอะๆเข้าเยอะๆเขาก็ต้องหาแหล่งเลย
แหล่ง
เห็นไหมมันจะอยู่ดีๆบอกไปตลาดแล้วซื้อไม่ได้ใช่ไหมคุณอ๋อครับ
ค่ะ
โห
มันหมดแล้วครับคุณอ๋อ
คือมันหอมมากคืออย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมคือพอเป็นยำขนมจีนนะครับ
เออ
คือสิ่งที่ผมมาคาดหวังเลยอันที่หนึ่งคือแบบมันมีความเปรี้ยวของมันแล้วมัน มีความเป็นปลาร้ามาเบาๆอะฮะแล้วมันเป็นอย่างนั้นหมดเลยแต่อันเนี้ยมันก็จะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงคือมีความเผ็ดเข้ามาเพื่อให้แบบ มันไม่เลี่ยนในคำนี้แล้วปลาทูฟูอ่ะ อันนี้คือดีมากเลยนะ เนี่ยตัวนี้คือดีมากเลยเป็นแพที่หนาแล้วก็กรอบแล้วก็ให้อีกรสชาติหนึ่งเลยคำนี้เวลาคุณสั่งนะสบายใจได้อร่อยมากแล้วมันมีความมันจากถั่วลิสงอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วปลาทูเรานี่จะแกะก้างอย่างดีเลยนะคะ
อืม
เพราะ
คุณลูกค้าที่กลัวก้างก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะเพราะก่อนเขาทอดอ่ะเขาจะบั้งออกแล้วเขาเลาะหมดแล้วเขาค่อยเอาไปตำนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเรากินสบายใจเลย
ใช่ใช่
คุณโก้ครับ
เป็น ยำขนมจีน ที่รู้สึกจัดจ้าน แล้วคุณผู้ชมพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย หยุดไม่ได้ มันจะมีน้ำลาย มันจะมีน้ำลายแตกมาคนลิ้นตลอดเวลา คือมันเหมือนกับ มันจะเรียกความอยาก คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมนูนี้ขายดีนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่กิมบอกว่า
อืม
การทำยำขนมจีนเนี่ย แล้วพอเอา ปลาทู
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 กรอบ
อืม
อ่า
ปลาทูฟูเนี่ย
อืม
ค่ะ
มากินแกล้มคู่กันเนี่ย มันเข้ากัน
จริงไหม
น้ำยำมันดูดคือ
เหรอ
ไส้ขนมจีนมันดูดเข้าไปในน้ำยำหมดอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกสดชื่นจัดจ้านรสยำบอกเลยว่ายำรสชาติดีมากนะครับ
ครับ
บ้านส้มตำนะครับ มี10 สาขากับเมนูขนมจีนปลาทูฟู เมนูนี้อร่อยถึงใจรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยคิดว่า ปลาทูพอมาทำอย่างเงี้ย
มันทำได้
มันมีอิทธิฤทธิ์ของมันเหลือเกิน มันมีความมันมันมีความหอมมันอีกรสอีกแบบหนึ่งเลยจากปลาดุก
คุณรู้ไหมอันหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยคนจะไม่รู้อันนี้บอกรายการแล้วไปทำกันได้ไหมวะเพราะผมไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพียงผมบอกให้ฟังปลาทูฟูอันนี้เอาไปทำสลัดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สลัดแบบฝรั่งเลยเนี่ยนะฮะอร่อยสุดๆครับ
ใช่คือ
แล้วก็ dressing ให้เป็น Thousand Island นะครับ
อื
หรือจะเป็น dressing แบบน้ำส้มก็ยังได้ไม่มีปัญหาท่านผู้ชมไม่เชื่อลองไปทำดูฮะมันแตกต่างมากแล้วมันอร่อยมากแล้วก็ปลาไทยๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นแซลมอนหรอกไม่ต้องจริงๆฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันทำได้จริงๆฮะทำแบบนี้วันนี้ขอบคุณคุณสุภาพรขอบคุณร้านบ้านส้มตำขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือความแตกต่างสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนผมจริงๆว่าคุณจะพบกินแต่ปลาทูได้ไงปลาทู ไม่ได้กินหรอกครับผมกิน
อันนี้เปลี่ยนเป็นกุ้ง
เขาทำกุ้งให้
กุ้งให้ค่ะ
ทำกุ้งฟูให้
เขาทำกุ้งให้แต่ว่ารสขนมจีนรสเดียวกันหมดเลย
ใช่
ครับ
รสขนมจีนคือรสเดียวกันแต่ว่าปลาทูไม่ได้กินจริงๆอยากกินนะครับเห็นมันแล้วหมั่นไส้มันนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
จริงๆครับ
ไม่รสนี้อาจจะไม่เคยเจอในรสชาติอาหารไหนเลยกับตัวปลาทูที่มันมีความแบบกรอบฟู
ตอแหลฮะตอแหลพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้เราจะพาท่านไปที่พระราม 7บ้านๆสุดๆเลย
พระรามเจ็ด หอมมาก
มันเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเดิมๆที่เราไปกิน
เดิมๆ
ไปทานที่ร้านค่ะถึงจะอร่อย
เร็ว เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเข้ามาวันหลัง
โซบะหมูสันคอพริกไทยดำครับ คือมันเป็นความแตกต่าง
เป็นฟิวชั่นที่แบบดีมากทั้งเส้นทั้งหมู
อร่อยจริงๆเนี่ย
ดีมากเนี่ย
ท่านผู้ชมมันอร่อยจริงๆฮะก็ไปสอนหนังสือเถอะครับ
ไม่ใช่ครับ